จ่ายบอกว่า คุณจะต้องเบิกค่าใช้จ่ายมา57วันนี้คุณก็เลยต้องได้มาอบรม แล้วก็จะมีหลักสูตรอีกอันหนึ่งก็คือคนที่ทำงานด้านเอ็นมีมาบรรยายในเรื่องของ ระเบียบการศึกษาบุตร ค่าเช่าบ้าน แล้วก็อันดูก็ยินดีนะคะ แต่วันที่ 24 คือกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นนะคะอีกหลักสูตรหนึ่งแต่หลักสูตรนั้นสำหรับผู้บริเหมือนกันมี 3 หลักสูตรนะคะ ก็เลยประชาสัมพันธ์ไว้เผื่อท่านจะได้ส่ง ทีนี้วกเข้ามาในเรื่องของนะคะ เมื่อประมาณวันจันทร์ ปรากฏว่า หมวดวัสดุ เป็น I ทีนี้เขาใช้เป็น I วัสดุเขาใช้เป็นค่าวัสดุ ผ่านไหมถ้าใครบอกว่าผ่านยกมือ ใครบอกว่าไม่รู้ <laughs> โอค่ะ และทีนี้แยกประเภทที่เขาใช้เนี่ย การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาใช้เป็น I มันก็เลยเกิด error ระบบบอกว่าพัน ระบุแยกประเภทไม่สัมพันธ์ ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าในกรณีที่ขึ้นต้นด้วย 11050ดุคงคลังตัวเดียวเท่านั้น ประเภทการจัดซื้อจัดจ้างเป็น I แต่คุณใช้ GL เป็นค่าน้ำมัน GL ค่าวัสดุเป็นวัสดุคงคลัง ทีนี้ถ้า นั่นหมายถึงว่า สำหรับหน่วยเบิกจ่ายใหม่ที่ท่านจะต้องได้ทำหรือเช่าที่มีมูลค่า 5,000 บาทขึ้นไป คุณต้องจะระบุเงื่อนไขในการทำ PO ถ้าสมมติคุณซื้อวัสดุสำนักงานวัสดุ หรือ GL ใดก็ได้ที่เหมาะสมที่เป็น K แต่ถ้าเป็น S นะคะ ทีนี้นะคะ ในตัวอย่างที่